ยินดีต้อนรับสู่การท่องเที่ยวชุมชน OTOP นวัตวิถี หมู่บ้านธรรมมูลใต้วัด ชุมชนการท่องเที่ยวริมแม่น้ำเจ้าพระยา ภายในหนึ่งวันนี้ เราจะพาทุกท่านมาสัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านริมน้ำ รับประทานอาหารจากวัตถุดิบชั้นดีในชุมชน กราบนมัสการหลวงพ่อธรรมจักร พระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง สถานที่แรก วัดธรรมามูล เป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น โดยวัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนไหล่เขาริมแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้วัดธรรมามูลเป็นวัดที่มีวิวทิวทัศน์สวยงาม สามารถมองเห็นตำบลธรรมามูลจากมุมสูงได้ทั่วทั้งบริเวณ สิ่งสำคัญของวัดนี้คือสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปทองสำริดประทับปางห้ามญาติ นามว่าหลวงพ่อธรรมจักร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีคนเลื่อมใสและศรัทธาเป็นจำนวนมาก และสิ่งที่พลาดไม่ได้ในการมาเยี่ยมวัดธรรมามูล คือเนิน 565 เนินบันไดที่ทอดยาวถึง 565 ขั้น ที่มีความเชื่อว่าถ้าใครได้พิชิตขึ้นไปสักการะขอพรจากวิหารพระนาค และเรียงหิน 7 ชั้นได้สำเร็จ จะสมปรารถนาทุกประการ ถ้าท่านเดินไปที่ด้านหน้าวัด ท่านจะพบกับตลาดน้ำวัดธรรมามูล ซึ่งเป็นตลาดน้ำที่มีฉากหลังเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา โดยตลาดแห่งนี้จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารการกินให้เลือกอย่างมากมาย และเมนูที่พลาดไม่ได้ ก็คือก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ซึ่งเป็นอาหารแนะนำของชาวชุมชน นักท่องเที่ยวสามารถที่จะทานอาหารไปพร้อมกับชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยความเพลิดเพลินใจ ในตลาดน้ำแห่งนี้ นอกจากจะมีของคาว ก็ยังมีของหวาน ทั้งขนมครกสามสีที่ทำมาจากกะทิ ใบเตยและอัญชัน รวมไปถึงข้าวเม่าทอด ขนมกง ขนมโบราณหาทานยากให้เลือกชิม นอกจากอาหารการกินที่มีให้เลือกอย่างเหลือเฟือแล้ว ชุมชนวัดธรรมมูลใต้วัด ยังมีกิจกรรมชุมชนต่างๆ ที่จะชวนทุกท่านมาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้าน และสินค้า OTOP ที่มากมายจากชุมชนให้ได้เลือกซื้อและเยี่ยมชม โดยนักท่องเที่ยวสามารถนั่งรถอีแต๊กเยี่ยมชมสถานที่สำคัญและศูนย์เรียนรู้ในชุมชนต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำไม้กวาดทางมะพร้าวที่ขึ้นชื่อว่ากวาดสะอาดจนไม่อยากวาง ชมการทำโต๊ะหมู่บูชาจิ๋ว ลองทำจักสานตะกร้าจากเถาวัลย์ ชิมไข่เค็มสมุนไพรหลากหลายรสชาติ ชิมส้มโอปลอดสารหวานอร่อยจากสวนส้มโออู่นรินทร์ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่จะชวนนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมได้ตลอดเช้าถึงเย็น ในยามเย็น นักท่องเที่ยวสามารถชมวิวพระอาทิตย์ตกดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา ท่ามกลางการต้อนรับจากชาวบ้าน ดื่มน้ำสมุนไพรทำเอง หรือเลือกที่จะขี่จักรยานริมบึงสำเภา ชมบึงบัวขนาดใหญ่ สัมผัสวิถีชาวบ้านหาปลาริมบึง ก่อนที่จะเข้าพักผ่อนในโฮมสเตย์ที่จัดเตรียมไว้และบริหารงานโดยชาวบ้าน รับประทานอาหารเย็นจากวัตถุดิบที่หาได้ในชุมชนแสนอร่อย เป็นการพักผ่อนเพื่อเป็นการต้อนรับเข้าสู่เช้าวันใหม่ การท่องเที่ยวชุมชน OTOP นวัตวิถี ของชุมชนธรรมมูลใต้วัด ก่อกำเนิดมาจากชีวิตริมแม่น้ำเจ้าพระยาของชาวบ้าน เป็นการท่องเที่ยวที่สอดคล้องไปในวิถีชุมชน จากความเชื่อความศรัทธา อาหารการกิน ผลิตภัณฑ์ OTOP ภายใต้แนวคิด กราบพระศักดิ์สิทธิ์ พิชิตเนิน 565 กินก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ชมวิถีเจ้าพระยาที่ธรรมามูล